สวัสดีค่ะ ครูเกตนะคะ เป็นครูประจำอยู่ที่จุฬาติวเตอร์ค่ะ ประสบการณ์การสอนภาษาอังกฤษที่นี่นะคะ มากเป็นเวลากว่า สิบ ปีค่ะ ค่ะสำหรับ igcse กับ GED นั้นต่างกันยังไงนะคะ เรามาดูที่ GED ก่อนค่ะ GED เนี่ยเป็นการสอบเทียบวุฒิ High School ของอเมริกาค่ะ ซึ่งเมื่อสอบผ่านของ GED เนี่ยจะได้วุฒิเทียบเท่ากับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดย สี่ วิชาที่จะสอบแล้วได้รับวุฒิเทียบเท่าม หก เนี่ยก็จะมีวิชา Reasoning Through Language Arts Social Study Mathematical Reasoning แล้วก็ Science ค่ะ ซึ่งเป็นรายวิชาบังคับนะคะ ไม่มีให้เลือกสอบจะต้องสอบทั้ง สี่ รายวิชานี้ โดยมีคะแนนเต็ม สองร้อย คะแนนค่ะ ข้อสอบภาพรวมของ GED เนี่ยเขาก็มองกันว่ามักจะง่ายกว่า igcse ค่ะ ส่วนการสอบ igcse เนี่ยเป็นการสอบเทียบเท่าวุฒิระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ของอังกฤษค่ะ เป็นระบบอังกฤษ โดยสอบทั้งหมด ห้า วิชาใช่ไหมคะ ถึงจะได้วุฒิเทียบเท่าม สี่ ซึ่งรายวิชาเนี่ยจะมีให้เลือกสอบค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เราเลือกได้แต่เลือกให้สอบให้ครบ ห้า วิชา ผลการสอบเป็นเกรดค่ะ ระบบเกรดก็จะมีตั้งแต่เกรด A star A B C D E F แล้วก็ U ซึ่งการสอบเนี่ยควรจะได้เกรด C ขึ้นไปถึงจะเรียกว่าสอบผ่านนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการสอบ igcse เนี่ยมันจะเป็นการสอบแบบอัตนัยค่ะ ซึ่งจะต้องเขียนแสดงวิธีทำมีการแบ่งออกเป็น สอง ระดับก็คือระดับ Core ซึ่งเป็นระดับพื้นฐาน เกรดที่มีโอกาสได้ก็จะมีตั้งแต่ C D E F G ค่ะ ความหมายก็คือว่าแม้ว่าจะทำคะแนนได้สูงหรือคะแนนเต็มเกรดสูงสุดที่จะได้รับก็คือ C เท่านั้นในระดับ Core นะคะ ส่วนอีกระดับหนึ่งก็คือระดับ Extend ค่ะ ซึ่งเป็นระดับขั้นสูงที่ยากขึ้นไปอีก เกรดที่มีโอกาสได้ก็จะมีตั้งแต่ A star A B C D และก็ E นั่นเองค่ะ